สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอพาโชคสพารวย channel ครับ มื้อนี้แอดพาพี่พาน้องมากราบนมัสการปู่ขุนครับมาที่วัดของท่านครับ มื้อนี้มาเห็นโตเป็นๆครับแต่ก่อนแอดก็เคยลงแต่ คลิปโทนะครับแต่มื้อนี้มาเห็นโตเป็นๆแล้วครับพี่น้องครับมากราบนมัสการท่านครับมาขอแนวทางจากท่านครับ มื้อนี้ เฮาสิได้ฟังสดๆตัวเป็นๆครับพี่น้องครับ เอาตามแอดมาครับไปฟังไปเบิ่งนำกันว่ารัฐบาลไทยงวดนี้ปู่ขุนเพิ่นสิวางแนวทางตัวใดครับ ปู่บอกว่า มีทั้งชุดเต็ม จัดชุดเต็มให้ แล้วก็สิตัดให้พร้อมครับ เอาส่วนสิเป็นจังไดพี่น้องก็ตามแอดมาครับมาฟังมาเบิ่งนำกันครับอันดับแรกก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องครับ
ตัวสุดท้ายหมู่นี่
บรรทัดที่หก
ตัวสำคัญเด้อตัวรางวัลที่หนึ่งเด้อนี่เด้อ
สองเก้าสองเก้าตัวเดียวโคโล
สองเก้าอยู่ทางใต้ว่ะ
เอออยู่ทางไกลตัวเดียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกสองเก้าซึ่ง
หกหกสองเก้า
สองเก้าซื่อ
สองเก้า
สองเก้าซื่อๆอยู่บรรทัดที่หก
เออนั่นละ
อยู่บรรทัดที่หก
สองเก้าอยู่บรรทัดที่หก
อืมอืม มันสิเสลียงมาจังสี่อืมมันสิ
โอ้มันจะเป็นจังซี่
เออมันจะมาคือลูกแค้นใช่ไหม
มาจังสี่ คือลูกแค้น
ตัวนี้มันเต็ม <laughs> เลยได้ไม่อยู่ผู้เดียว
นี่นะครับ
เบิ้ง
คือ
สิสิเอาสิ
เอาปูเสียอธิบายบัด
สิขีดตัวเดี๋ยวนี้นะว่าเลขมันเตรียมคักแล้วแต่ว่ามันกับ มันมานี่คือว่า รอบนี้เนาะ ขันผู้อธิบายนี่ ขันจังซี่นี่ จังไดกับบ่มีศูนย์ รอบนี้ <laughs> บ่มีแต่ว่าเป็นหลักร้อยเท่านั้น
เลขบ่มีศูนย์มันบ่ปู จังไดก็บ่มีศูนย์
ค่ะ
ครับ
ระวังเลขรัฐบาล บาดนี้มัน
ศูนย์มีแต่ไม่มา
มีแต่มี บอกบอกมันสิบ่มาเลยเดี๋ยวปู่สิให้ตัวเก่งไปได้วันนี้ได้ขีดตัวเก่งให้
ตัวเก่งเกียรหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
ขีด
เจ็ดหนึ่ง
เกียรแปด
เจ็ดแปด เจ็ดสอง
เจ็ดแปดเจ็ดสอง
ตัวเก่ง
ต่อไปบรรทัดที่สองสี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง นี่ตัวเดียวนี่สี่หนึ่ง
ครับบรรทัดที่สาม หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
บรรทัดที่สี่อ๋อหนึ่งแปดกับหนึ่งห้า
หนึ่งห้าหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
บรรทัดที่สี่ นี่ตัวเดียว
บรรทัดที่สี่แปดเก้า
บรรทัดที่
บรรทัดที่ห้า
ทัดที่ห้านี่มีห้าสอง
ห้าสองตัวเดียว
ตัวสองเก้านี่กลมเลยนี่
บรรทัดที่ห้
โอ
กวงกลมจัดหนัก
เน้น
จะ
เน้น
สอง
หนักเลยสอง
เน้น
เก้า
เก้า
ตัวจัดหนักคือสองเก้าเด้อพี่น้องครับ
เอาเอาไปใช้
ครับ นี่
เขียนเขียนมันรุ่นเขียน
อ่า
อืม
อ่าต้อง
คัน คันเอฟ ซี เรียกร้องเรียกร้องมาให้เจ้าให้เจ้าเขียนจังซี่เด้อ
อ่านนี่ฮะอ่านตั้งแต่แถวแรกนะ
ต้องเขียนแบบนี้
คันโทรมาเขียนแบบนี้
เออ
จ้า
สิบอกไป
ครับครับเข้าใจแล้วว่านี่
นี่คือชุดไง
อันนี้เขาเอื้อนว่าเรียกหยังกับปูนี่
รับประกัน ชุดเต็ม
ชุดเต็มปู่ขุนเด้อพี่น้อง
ชุดเต็มปู่ขุน
ว่ามีผาดแม่นบ่ค่ะปู
บ่พลาดบ่พลาด
บรรทัดที่หนึ่ง
แต่เหตุมาก
เจ็ดสี่
มันพลาดคือจับออกพลาดเท่านั้นดิ
เจ็ดหนึ่ง
แต่ว่าซุ่มขีดไปนั่นเตรียมหมดแล้วนี่
เจ็ดแปด
เลข
ตัวเน้นสิขีดไว้เนาะ
เจ็ดห้า
อืมขีดใต้
เจ็ดสองเจ็ดเก้านี่คือบรรทัดที่หนึ่งนะครับเน้นไปที่เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดสองนะครับ บรรทัดที่สองสี่หนึ่ง สี่แปดสี่ห้าสี่สองสี่เก้าเน้นไปที่สี่หนึ่ง
คันบ่ขึ้น
บรรทัดที่สามหนึ่งแปดหนึ่งห้าหนึ่งสองหนึ่งเก้าเน้นไปที่หนึ่งแปด หนึ่งห้าหนึ่งเก้านะครับ บรรทัดที่ห้าแปดห้าแปดสองแปดเก้าเน้นไปที่แปดเก้าบรรทัดที่หกแปดห้า แมนบอลปูโอ้ห้าแปด
ห้าแปด
ห้าโอ้ห้าสองห้าสอง
ไอ้ห้าสอง
ห้าสองปูเขียนผิดก็เลยได้ขานะครับ
เขียนผิด ห้าสองห้าเก้า
เป็นห้าสองเน้นไปที่ห้าสองนะครับ
เห็นเมดบ่บาทเลยพี่น้อง
ห้าเก้า
บรรทัดที่หกโคโลตัวเดียววงกลมให้คักนะครับ
สองเก้า
สองเก้านะครับ
มาทางเพียงในบ้าน
สุดท้ายสุดท้ายอยู่ผู้เดียวพ่อหม้ออยู่หันสองเก้าแฟนรอพี่น้อง
ขามันขามันตัวผู้เก่งกลมได้เนาะเดี๋ยวนี้เนาะผู้ที่กลมให้คือ
ครับ
เก้าสองตัวหนึ่ง หนึ่งแปดตัวหนึ่งสิบเก้าตัวหนึ่ง
ครับ
ขันซุ่มเจ็ดสองเจ็ดมุ่นมันเตรียมไปตะโดนแล้ว <laughs> ไปไปก็เอาซ้ำตั้งสั่นแต่ว่ากลมไม่สีนี้ตอนนี้
ค่ะ
ครับ
สุดมาใหม่แปดเก้าตัวหนึ่งสิบเก้า สิบแปด
ครับ
สองเก้า
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อชุดเต็มชุด
มีหนึ่ง
ในกลุ่มนี้ออกแน่นอน
เต็ม
<laughs> รับประกันขันว่าออกให้ด่าได้เลย
ออกแน่นอน
อืมอยู่ในกลุ่มนี้ออกแน่นอนกันเมื่อออกให้ด่าได้เลยว่าซั่นพี่
โม
ด่าได้เลย
น้อง
ด่ามาทั้งทั้งฝากมาทั้งแม่รัตมณีก็ได้ฝากมาพอหน้ามาก็ได้
ปูเพิ่นรับประกันให้แล้วพี่น้อง
ฝากฝากดามาเลยบอกปู
ฝากด่ามาเลย
แต่ว่าถูกแน่นอนบ่รู้ว่าสิถูกโต
สิเป็นตัวใดสิมันตัวตัดให้บ่
อันนี้หายังนี่นะ
โตเน้นบ่ติ
ห้าสอง
ห้าสองห้าเก้า
เลข เลขเจ้าของ
สิถูกโตเน้นบ่เท่านั้น
เลขเจ้าของขันมัก มักในหัวใจเจ้าของขันมีก็จัดหนักๆไปเลย
แต่เด้อเสียอ่านให้พี่น้องฟังวันนี้
ตัวสุดท้ายสองเก้าเนาะ
ครับเลขปู่ขุนครับวันที่สิบหกหกห้าครับ
สองเก้าเนี่ยตัวเก่งกลมให้หนักๆไปเลยเออสุดท้ายเออ
สองเก้านี่ตัวกลมหนักเลยซุ่มนั้น
อ่าสุดท้าย
กลมสิบแปดตัวหนึ่ง
เจ็ดสี
แปดตัวหนึ่ง่
เออสิบแปดกลมไปตัว
เจ็ดหนึ่ง
แปดตัวหนึ่งค่ะ
หนึ่งสิบแปดสิบเก้า กับแปดเก้า
เบื้องตัวที่ปูเขียดเส้นใต้น้ำเด้อ
วงกลมเนาะปูเนาะ
เออเออ
ครับ
นี่
กลมสิบแปดสิบเก้าแปดเก้าเออ
สลับ สิบเก้า
เออซึ่งขีดใต้ล่างไปหามันมันเป็นตัวคือว่ามันนั่นมาเออตัวร่องมา
ตัวร่องมันมาค่ะปู
นี่แหละต้นเน้น
คือนี่คือชุดเต็มของปูได้อพี่น้องเด้อพวกคนก็ว่าก็หลายแต่เพิ่นให้มาคัดเอานะครับ
เตรียม
เราว่าเรารับประกันพอได้
แต่ว่าออกรับประกันครับ
ให้ด่าไหมไหม
ให้ด่าเลย
ยี่สิบเอ็ดคู่
ขันว่าออก
อันบ่ออก
คันบ่ออกอยู่ในนี่ให้ด่าเลยว่าซั่น
ขันว่ามี ด่าเลย
อันบ่ออกดาปูอย่าได้แอดมิน
ด่าฝากมาที่เจอดอก
ฝากด่ามาผ่านว่าซั่นผ่านรัฐมณีว่าซั่นพี่น้อง
ทาน ทานมาด่าเลย
นี่ครับเอา
ตัวในวงกลมสองเก้า
อ่ะแคบแคบค่ะ
บางท่านก็อยากได้
เด้อครับ
โต
ลั่น
นี่นี่
อยู่ปู
เอาใส่
มีอยู่แมันบ่ค่ะ
นี่เดี๋ยวจังเดี๋ยวจังตัด
เอาเดี๋ยวพี่น้องเบิ้งเบิ้งห้าน้อยบ้าน
มันจะมีตัดตัดสุดให้เยอะอันนี้เอา เอาชุดใหญ่ไปให้เบิ่งเป็นแนวทางสักเกิน
ค่ะอ๋อ
คือว่ามันมาบานี้สิตัดให้นี่มีชุดตัดอยู่นี่นี่
บ่
ครับ
เดียวนี่
ได้ตัดให้ตอนนี้บ่ค่ะหรือว่า
สิตัดมือนี่ล่ะเอออันนี้
อ๋อ ค่ะ
เดี๋ยวปูสิมีตัดให้อยู่เด้อครับอันนี้ชุดเต็มครับ
เอาไว้หัน สิมีลูกชุดจับคู่ให้อยู่
ค่ะ
อืม เดี๋ยวไปเอาอันเด็ก
นี่ชุดเต็ม
ชุดตัด
อันนี้ชุดใหญ่ของปู่ขุนครับรัฐบาลไทยครับ
ชุดใหญ่ชุดเต็ม
ชุด
สามตัวมันต้องอยู่กับชุดตัดชุดตัดมันปูก็คือ
ชุดเต็มนะครับ ยี่สิบเอ็ดชุดนี่กลับบ่จ้าว่าสั้นปู
กับตัด
กลับเลขบ่
ส่วนมากมันมันลางเทียก็มีตัวกลับ ก็คือยังบางเที่ยวที่แล้วมันหกหนึ่งตรงตรง
ครับ
ตัวหนึ่งมันเป็นเจ็ดหนึ่งมันเป็นกลับมันเป็นตัวกลับ เที่ยวที่พานี่เอาให้เอาพาให้เขาเจ้าเบิ้งนั่น
ครับ
บ่หกหนึ่ง
อ๋อชุดเต็มนี่บ่ปู
เออที่มันออกสุดเที่ยวก้อน
อ๋อ
โอ้มีเจ็ดหนึ่ง
อืม
หกหนึ่งตรงเลยพี่น้องนะครับหกหนึ่งตรงอ่า
อ๋อ คันเขาบนล่างตัวหนึ่งสิมาตรงๆตัวหนึ่งสิมาตกกลับเนาะค่ะ
เออ มันเป็น
อืม
อืม
นั่นท่าน
พี่น้องเห็นบ่จ้านี่
นักเรียนกระตรงหมดเลย
นี่ชุดก้อนนะครับ นี่งวดก้อน
แต่ว่าสิให้บ่มีเลยให้ด่าก็ยังว่า
อืม
อืม
คันบ่มีเลยเนี่ยยอมรับประกันว่า
เรารับประกันเลย
โอ้ปูรับประกัน
ให้ด่าเลยด่า
รับ
เด้อครับ
พัน
ประกันค่ะ
พี่น้อง
ด่าพันภายในห้ามาได้เลย
ปูเข่าตัวอัน กลมบ่ปูงวดที่ผ่านมา
ได้หกหนึ่งกับเจ็ดหนึ่ง
หกหนึ่งมันได้กลมไป
วงกลม
กลมเลยแมันบ่
เออ
เขาตัววง
กับตัวขีดร่องล่างหันเป็นเจ็ดหนึ่งมันขีดร่องมันจะมากลมที่หลังนี่หัน
มันแหงเข้าตัวกลับ
มันเลยเป็นตัวกลับนี่
อ๋อตัวร่องเล่าเราขีดปากกาน้ำเงิน
ขีด เออ
คันตัวเด่นก็คือปูเพันสิวงกลม
นะ
คันตัวร่องเพันสิขีดเส้นใต้
อืม
ครับ
มันมันแน่ใจมันก็เลยขีดเป็นน้ำเงินไว้มันก็เลย
เอาให้สังเกตเด้อพี่น้องนี่คืองวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคม
ออกตัวร่อง
คือคือหน้านี่แผ่นนี่อันนี้คือตัวอย่าง
สรุปท้ายคลิปครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เลขปู่ขุนครับ อันนี้ชุดตัดแล้วครับเพิ่นตัดให้เรียบร้อยแล้วครับ วิ่งบน มีหนึ่งกับแปดครับ จับคู่หนึ่งแปดหนึ่งห้าหนึ่งสี่สองหนึ่งครับ บนมีอยู่สี่หางครับ เลขตั้งหลักครับ เลขตั้งหลักบนของปูก็มีหนึ่งมีสองมีสี่มีห้ามีแปด มีหนึ่งมีสองมีสี่มีห้ามีแปดครับ อันนั้นเลขตั้งหลักปู่ขุนครับ จับคู่บน มีหนึ่งกับแปดวิ่งหนึ่งกับแปดบนครับ เอาตอนนี้เอาปู่ขุนไปก่อนเด้อครับ เอาปู่ขุนไปก่อน ปู่ขุนนี่มีงวดวังหนึ่งหัน ขันชุดเต็มของปูกับเขาเขาคือเก่าครับหกหนึ่งตรงๆเหมือนกันครับชุดเต็มของปู่ขุนงวดที่ผ่านมาครับ เอาพี่น้อง เลขตั้งหลักล่างครับ มีหนึ่งมีสองมีเจ็ดมีแปดมี เก้าครับ มีหนึ่งมีสองมีเจ็ดมีแปดมีเก้าครับ
หาหนึ่ง
ตั้งหลักล่างครับ มีหนึ่งมีสองมีเจ็ดมีแปดครับ วิ่งล่าง สองกับเก้าครับ
สองห้า
จับคู่ ล่างมีหาหางครับ มีเจ็ดหนึ่งสองเก้าเจ็ดแปดแปดเก้า หนึ่งเก้า สามตัวครับ
เลขวิ่ง
เจ็ดหนึ่งแปดสี่หนึ่งห้าครับ ตัวเน้นตัวนักกับปูขีดเส้นใต้ไปเหมือนเราเด้อครับ ก็มีวงกลมที่หนึ่งแปดและวงกลมที่สองเก้าล่างครับหนึ่งแปดบนสองเก้าล่างครับ
เน้น กลมอยู่ที่สองห้า
ชัดเจนแล้วเนาะพี่น้องครับ
ล่องหาหนึ่งสองหนึ่ง
เอาถ่ายคลิปนี้แอดกาซี ลงเวทีตรงนี้แหละครับ ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ขอบคุณที่เขามาให้กำลังใจครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ
ไม่ปกติอืม